เดี๋ยววันนี้จะทำการหว่านเชื้อเลยนะครับ หลังจากที่เรานึ่งโรงเรือนเสร็จนะครับ ผมก็ยีเชื้อไว้นะ ก็เตรียมไปหว่านบนชั้นเพาะนะครับ ก็จะทำการแบ่งใส่ถังแบบนี้นะครับ ชั้นหนึ่งแปลงเพาะของผมนะครับ หนึ่ง หนึ่งแผงนะครับ ผมจะใช้เชื้ออยู่หกก้อนนะครับ เพราะว่าเป็นหน้าหนาว ก็จะเพิ่มปริมาณก้อนเชื้อขึ้นมาอีกหนึ่งก้อนนะครับ ปกติจะหว่านแผงละประมาณห้าก้อนนะครับ ก็วันนี้เราเพิ่มปริมาณมาเป็น หนึ่งแผงเพาะต่อเชื้อหกก้อนนะครับ หลังจากที่เราทำการนึ่งเสร็จนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเปิดระบายอากาศระบายความร้อนออกก่อน เปิดแค่ประตูนะครับ ระวังไอน้ำด้วย เดี๋ยวไล่เปิดก่อนนะครับ เวลาเปิดนะครับ ให้อยู่หลังผ้าใบนะครับ อย่าไปอยู่ด้านหน้า แบบนี้นะ ในกรณีที่เปิดแล้วหว่านเชื้อเหมือนผมนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดอีกฝั่งครับ <coughs> ผมก็ได้ทำการเปิดระบายอากาศทั้งสองฝั่ง เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ สังเกตนะครับ ชั้นเพาะจะมีไอความร้อนที่พุ่งออกมาจากชั้นเพาะนะครับ นั่นคือความร้อนจากกระบวนการนึ่งไอน้ำนะครับ ที่อยู่บนชั้นเพาะนะ ก็หลังจากนี้เรารอถ่ายเทอากาศให้เสร็จนะครับ เราก็จะเข้าไปทำการโรยเชื้อเห็ดฟางของเราครับ ตอนนี้อุณหภูมิในโรงเรือนนะครับ ก็สามารถเข้ามาทำงานได้แล้ว บนชั้นเพาะก็มีความอุ่นๆนะครับ มีการคลายความร้อนออกไปในระดับหนึ่งเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการหว่านเชื้อเห็ดฟางกันครับ ก็หนึ่งแผงนะครับที่ผมใช้ก็คือ หกก้อนนะครับ เป็นแผงชั้นเพาะกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร ยาว แปด เมตรนะครับ มาเดี๋ยวเรามาโรยเชื้อเห็ดฟางกันครับ อ่าวิธีนี้นะครับก็จะใช้ในกรณีที่เร่งด่วนนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็คือให้ข้ามวันไปอีกวันหนึ่งก็จะดีกว่านะครับสำหรับการโรยเชื้อ แต่นะครับแต่เนื่องจากมันมีฝนเข้านะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้วิธีนี้คือการเปิดโรงเรือนระบายอากาศหลังจากนึ่งเสร็จแล้วก็โรยเชื้อนะครับทำไมถึงบอกว่าโรยพรุ่งนี้จะดีกว่านะครับ เพราะว่านะครับหลังจากที่อบไอน้ำแล้วความร้อนเขาจะได้วนอยู่ในโรงเรือนนะครับทำให้เกิดสภาวะการอบตัวนะครับทำให้น็อกเชื้อราได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ชั้นเพาะมีการคายความร้อนนะครับ เมื่อเรามาหว่านเชื้อในอุณหภูมิที่ใกล้เคียงอุณหภูมิปกติของโรงเรือนนะครับ จะทำให้เชื้อเดินดีนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการเปิดแล้วโรยเลยนะครับ มีส่วนดีไหมก็มีนะครับ ในส่วนดีก็คืออ่าทำให้เราประหยัดเวลาในการทำงานขึ้นนะครับ โดย ย่นระยะเวลาขึ้นมาได้นะครับ สักประมาณ สิบสอง ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันในการตัดใยนะครับ ข้อเสียคือว่า ถ้าเราเร่งรีบเกินไปก่อนที่เราจะมาโรยเชื้อเนี่ยชั้นเพาะอาจมีความร้อนสูงนะครับ หลังจากโรยเชื้อไปแล้วนะครับ อย่าเพิ่งรดน้ำทับเส้นใยหรือเชื้อเห็ดนะครับ ให้ผ่านไปสักระยะแล้วมาเช็คชั้นเพาะให้มีอุณหภูมิที่พอดีก่อนนะครับ คือไม่ร้อนเกินไปแล้วค่อยรดน้ำทับเพื่อให้เส้นใยสามารถเดินได้อย่างอิสระมากขึ้นนะครับ อย่าให้ชั้นเพาะร้อนเกินไปในระหว่างที่เราจากโรยหลังจากโรยเชื้อไปแล้วนะครับ ให้เช็คอุณหภูมิชั้นเพาะด้วย อย่าให้ร้อนเกินไป เมื่ออุณหภูมิชั้นเพาะลดมาในระดับที่เราโอเคแล้วอยู่สักประมาณ สี่สิบ องศาหรือ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะครับ เราค่อยทำการรดน้ำทับเส้นใยเพื่อให้เส้นใยติดชั้นเพาะและเดินลงกินวัสดุเพาะนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการโรยเชื้อเห็ดฟางนะบนชั้นเพาะแบบนี้นะครับ ไปทุกชั้นเลย อาจจะมืดหน่อยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในหน้าหนาว ผมทำการหว่านเชื้อเสร็จเรียบร้อยทุกทุกชั้นแล้วนะ ก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำการ รดน้ำนะครับ รดน้ำเส้นใยเพื่อให้ติดชั้นเพาะ น้ำผมก็เนี่ยใช้น้ำประปานี่แหละครับ ก่อนก่อนจะใช้ก็ พิสูจน์คลอรีนหน่อยนะครับ ว่าแรงหรือไม่แรงเนาะ ก็อมๆดูนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับใช้ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ทำการ รดน้ำเชื้อกันนะครับ รดแค่ไหน รดแค่พอ ติดชั้นเพาะก็พอนะครับ ไม่ต้องรดเยอะ นะครับ รดประมาณนี้พอ ใส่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  นี่ น้ำที่ใช้รดก็ไม่ได้มีฮอร์โมนอะไรนะครับ ก็เป็น น้ำเปล่าๆของเรา ชั้นบนก็จะ รดผ่านๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ไอ้น้ำจากผ้าใบด้านบนก็ หลังจากที่เราปิด โรงเรือนเดี๋ยวเขาก็จะ หยดลงมาใส่ชั้นบนนะครับ เดี๋ยวมันจะแฉะเกินเนี่ย แค่ผ่านๆแค่นี้พอนะครับ รดชั้นบนไปก่อนก็ได้ ถ้าใครไม่ขี้เกียจเดินหลายรอบนะ ก็รดผ่านๆแบบนี้นะครับ ขออภัยในความลายตานะครับ เสียงอาจจะไม่ชัดเจน บางช่วงนะครับ เพราะว่า พยายามถือกล้องให้ เห็นมากที่สุดนั่นแหละนะครับ พอดี ถ่ายคนเดียวนะครับ ก็ ตะแคงหูฟังกันเอาสักหน่อยนึงนะ ครับ ผมก็จะลดแบบนี้ไป ทั้งโรงเรือนเลย อันนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่ตามจริงว่าจะ มาหว่านพรุ่งนี้ แต่ ก็ดูเชื้อแล้วแก่นะครับ เชื้อเอาไว้แก่จัดแล้วก็ จัดการเลยดีกว่า นี่นะครับ หว่านชั้นละหกก้อนนะครับ คอยมาดูกันว่า ผลงานจะออกมาเป็นอย่างไร กับเชื้อแก่ของเรานะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ยากหรอกครับในการทำเห็ดฟาง มันจะไปยากช่วงเอาดอก ตรงนั้นแหละที่เราต้องควบคุมอุณหภูมินะครับ ในส่วนนี้เราก็ปิดโรงเรือนสามวัน ทำการเลี้ยงบ่มเส้นใยไปเลยครับสามวันสี่วันก็ได้ กากมันหนาๆไม่มีปัญหาแน่นอน นี่นะครับ เราก็ลดสะบัดสะบัดไป รดไม่เยอะนะครับชั้นบน ยิ่งผ้าใบใหม่ๆในการทำโรงเรือนยิ่งหยดน้ำก็จะเยอะนะครับ ต้องระวังหน่อย เส้นใยจะเดินได้ในวัสดุที่มีความหมาดนะครับ แต่ไม่ใช่มีความแฉะนะ เพราะฉะนั้นเราลดแค่พอหมาดๆก็พอนะครับ ตรงนี้เราปีนขึ้นไป เผื่อมีเชื้อราหรืออะไรขึ้นไปแล้วก็ลดลดล้างๆหน่อย อ่ะนะครับ แค่นี้นะครับในการรดน้ำเส้นใยนะครับ หลังจากหว่านเชื้อ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นอันแล้วเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวมาปิดน้ำกัน แล้วก็ทำการปิดโรงเรือนนะครับทำคลิปก็ไม่ต้องตัดยากอะไรมากมายครับ ก็ดูดูเรียลไทม์กันไปเลยว่าทำอะไรแบบไหนบ้างนะครับ เนี่ยพอเราลดเชื้อไปก็ให้เชื้อเขา เขาเรียกว่ามีความชื้นของน้ำติดเชื้อเห็ดฟางของเราไป พอให้ติดบนวัสดุเพาะนะครับ เนี่ย อันนี้มันใหญ่ๆก็ขี้ขี้มันออกหน่อย ไม่เป็นไร เนี่ยนะครับ ก็กดกดลงไปหน่อยนะ เนี่ยนะครับ ก็ถือเป็นอันเสร็จนะครับ รูทุกอย่างปิดให้หมดนะครับ ปิดให้มิดชิดประตูหนีบให้แน่น อย่าให้ลมเข้าได้นะครับ หลังจากนี้ สามถึงสี่ วัน เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดทำการตัดใยกันนะครับ ค่อยมาดูกันว่าผลงานโรงนี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กับกากดินบวกกากแป้งนะครับ สี่จุดเจ็ด ตันนะ สี่จุดเจ็ด ตัน ชั้นเพาะกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร ยาว แปด เมตร พื้นที่ในการเพาะราวๆ ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ โดยประมาณนั้นนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิกับเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลจากเมืองชัยภูมิครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามไว้ได้ครับ เชื้อรอบต่อไปนะครับ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผลิตอยู่ที่ สองพัน ก้อนนะครับ ท่านใดอยากใช้กับเรานะครับ เชื้อเห็ดฟางจากทางฟาร์มเรานะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ในนามเพชรพญาแลนะครับ เชื้อเห็ดฟางสายพันธุ์คนชัยภูมิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปด้วยบรรยากาศยามเย็น สิบห้า อ่า สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ หกโมงเย็นก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ หน้าหนาว โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีทุกฟาร์มนะครับ สวัสดีครับ